รอยพระพุทธบาทที่ เขาวงพระจันทร์ลพบุรี ตามโบราณถือว่าเป็นรอยพุทธบาทที่เมืองโยนก พระพุทธเจ้าจะประดิษฐานรอยพุทธบาทไว้ห้าแห่ง นี่ตามคัมภีร์ว่าไว้อย่างนั้นนะ ก็มีที่สุวรรณมาลกะ สุวรรณปัปพเต สุมนกูเต โยนกะปุเร แล้วก็แม่น้ำนัมมทา นี่ตามตำราว่าอย่างนั้น ที่นี่เป็น รอยพุทธบาทที่เมืองโยนก โยนกะปุเรเนี่ยโยนก นี่ที่วัด เขาวงพระจันทร์ ลพบุรี นี่ป้ายวัดบอกอย่างนั้น อันนี้คือของจริง แต่ว่า ต้องใส่ ลูกกรงเหล็กครอบเอาไว้ องค์ท่านอยู่ด้านใน ต้องส่องลงไปดู ซูมลงไปไม่ได้ ไม่ผ่านเจอแต่ลูกกรง ต้องถ่ายลอดลูก ทะลุเข้าไปจะเห็น จะมีชาวพุทธกลุ่มหนึ่งก็นำเงินหยอดเข้าไป อยู่สูงที่สุดของเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ ที่อื่นอยู่ต่ำกว่าหมดรอยพุทธบาท ถือว่าพระพุทธเจ้าประทับเอาไว้ แต่รอยเลือนหายไปเยอะแล้วเพราะว่าตากแดดตากฝนมานานหลายปีเลือนหายไป พระเจ้าจะมาประดิษฐานไว้ให้พวกเทวดาได้กราบไหว้ ที่นี่ นี่นี่ป้ายอีกอันหนึ่งป้ายโบราณก็คือตัวนี้ รอยพุทธบาทตามตำรามีอยู่ห้าแห่ง การลอยกระทงก็คือเป็นการลอยบูชา รอยพุทธบาทที่แม่น้ำนัมมทา แต่ที่นี่คือรอยพุทธบาทที่เมืองโยนก